ไปตุ้ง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 
สวัสดีคนมาทุกคนด้วยครับ อยู่ผม locknas นะครับ
โอ้โหตัว
ไม่ได้เจอกันนานแล้วเนี่ย ไม่ได้คุยกันนานสวัสดีสวัสดี อ้าวทำไมเงียบ อยู่กับรุโซเนี่ย
ไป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 ไก่อีพีอาร์
<laughs> ไปเราไปหาไข่อี บี อาร์ กัน
เอาติดต้นไม้กู
part นี้มีเสียงนะ เพราะว่า ขี้เกียจ ขี้เกียจไปทำคำอธิบาย เพราะมันเยอะเกินในไข่นี่
เนี่ย
เอาหายไปไหนเนี่ย
ด้านล่างนะท่าน
อ๋อ ในถ้ำอะนะ
ตรงถ้ำอ่ะ
อีร้านปลาแซลมอนนะนะ
ใช่ แซลมอนปลดแซลมอนเขาก่อนเร็ว
อาจจะได้ยินเสียงผมสะท้อนนะครับ บักอะไรอย่าง
แม่ง เน่เดินมาตรงนี้
ปลาแซลมอน คุยกับปลาแซลมอนหน่อย
สายพาดไป
What my
สามห้าสี่ลองลองหน่อยท่านสามห้าสี่พาดอะ
ได้ได้ได้ สามห้าสี่ ก็ไม่เห็นจะเปิดเลย
โอ้
สามห้าสี่
โอ้
เอ้ย นี่ไงเปิดแล้ว เปิดแล้วเออ
อะไรที่นี่ What the fuck มีสมุดตรงนี้
เยส ไม่ไม่ไม่อ่าน
อ่านแม่งเลยสิบสี่
ไม่อ่าน ไม่อ่านไป
ห้านาที
เราต้องอ่านด้วยเหรอ
อ่านให้หมด อ่านให้หมด
สปีดได้ไหมเนี่ย สคริปต์ได้ไหม ครบแล้ว ครบแล้ว
อ่ะครบแล้วกดกากบาทออกไปไงโอ้
โอเคไป
ไปไปไปออกออกออกเลิกมาไอ้นี่ค่อยๆ เฮ้ยเท้ามันไม่แตะกับพื้นหนีแล้วมันหนี
อยากเห็นคนใดบินได้ ไปไหนต่ออ่ะ
โอ้ย ว้าไป World of Tomorrow ท่าน
ไป ดูตัดคลิป เฮ้ย มาถึงแล้ว World of Tomorrow
ตรงที่ที่มันมีเห็ดสีสีม่วงอยู่แล้วแล้วมันจะมี ไอ้ ไอ้อ่า สิ่งเล็กๆที่จะบอกประตู บอกแล้วว่าเพิ่งตื่นด้วย เพิ่งตื่นเพิ่งกินข้าวยอมมา
ลากของตอนตื่น นี่อะไรอ่ะ โอเพน นี่ไง มีหินลึกลับ
เปิดแม่ง
มีมนุษย์ต่างดาว เฮาลองอะไรเนี่ย ทำไมมีเลขขึ้นรอบตัวมันเลย
ไหนไหนก็ไหนไหนแล้ว
อะไร
กันลืม อ๋อต่อไปก็ต้องไปแมปน้ำต่อ
อ๋อเออ
ไปคุยกับนางสนายเงือก
โอเค เราไปนี่ดีกว่า ไปแมป ทะเล ป่ะ
โอ้ทะเลสวยงาม
โอ้ ทะเลแสนงาม วาร์ปนานอีกแล้ว ต้องไปคุยกับนายเงือกใช่ไหม เดี๋ยวเดินไปเองก็ได้ ข้ารู้ที่อยู่
อืม ตามมาเว้ย
นี่ไง ซิกมอน The Handsome Mermaid
เฮ้ย เกือบลืม เกือบลืม
อะไร
พรุ่งนี้ยิมเจ็ดออกอ้าว
โอ้ my god
โอ้ หัวร้อนแน่
โอเคเราคุยกันนี่เสร็จแล้วเราต้องไปที่
เป็นเบสไซ
ทะเลทะเลทรายอ้าวกดผิด reset character เลย
ดูดิดูดิดูดิ อันนี้อันนี้เอิม
โอเคมาแล้วทะเลทราย เราเดินไปทางนี้แหละเอ้ย reset character ก่อนจะได้วิ่งเร็วๆนะครับ ผมมีหูกระต่ายทำให้วิ่งเร็ว
ไม่
โอ้นี่ไง mirror โอเคได้ mirror มาแล้วก็กลับไปหาเนี่ยใช่ไหม โอเคครับไป map อันนี้
แต่
ได้ยินเสียงเย่มาแล้ว map ทะเล
นะว่า อ่ามันทะเลเลยโอ้ยใจหายหมด ไม่ว่ะแต่ว่าเขาถือแซลมอนมาชิบหายแล้วกดกด report ไปไม่ ไม่
ไม่ เอ้ยมันคุยกับเราแล้ว
ไม่คนแจกแซลมอน
good luck friend แล้วไงอ่ะ อ๋อมันบอกว่าให้เราไปที่น้ำแข็งอ่ะ
ใช่กดกดตามค่ามาเลย เซิร์ฟเต็มประวักหนึ่งสองสามสี่ห้าหก
ได้ได้
เจ็ด แปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสอง
ไปไหนต่ออ่ะ
มาตรงหน้าเรือ
โอ้ยใครฮอนอะไรแถวนี้
มาตรงหน้าเรือซะ
อุ้ยนี่มันไข่ปี๊บอบูนี่หว่าเก็บก่อนเก็บก่อน
วัด อ๋อเจอละ
ได้มาแล้วปี๊บอบู
โอ้ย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 ติดต้นไม้ นี่ท่านตรงนี้ตามมา follow me จึงจึง
ไหน นี่ไงอารูน
ท่านท่านเดินท่านเดินชนคนตายเนี่ย
โคตรโหดเลย โอ้ให้พิมพ์คำเลยเหรอ
ท่านแม่งโคตรโหดร้าย คำตอบแรกคือ mirror
มิลเลอร์ collect
mirror
คำตอบต่อไปคือ tree
อันสองต้นไม้อ้าว
หรือตัวเล็กหมดไหนดิ collect อ๋อตัวเล็กหมด
ต่อมาภูเขาไฟ volcano เฮ
โ volcano collect
ปีน จุด
อืม
เสร็จแล้วเสร็จแล้วทำไงปาไปแมปภูเขาไฟ
ทำไง โอเครอตัวโหลดครับ โอเคมา
จึงจึง follow me
อุ้ยตรงนี้มี open นี่ว่ะ เย่ มีมนุษย์มนุษย์
นี่เราพ่อมดทั้งหลาย
มนุษย์เอ้ย
คุยเฮ้ย
<laughs> เกือบเลย
ลองทีโคตรฮะ ไปเอาคิตตันท่านต้องไปเอาคิตตันอันนี้จากแมปแรก
อ๋อแมปแมปแรกใช่ไหม
อืม
ฆ่าตัวตายแม่งเอื้อ ไม่
ตกลาวาตายไม่น่าเลยเอานั่นไงอีกคนนึงแล้วเออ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 จุด จุดดัก ไอ้นี่ชัดๆ
เห็นฝรั่งมันคุยกับไอ้ไอ้
ทำไมฝรั่งเปิด เออลืมต้องคุยกับคนขายของก่อน
<laughs> ก็ว่าโอ้โห
<laughs>
โอ้ยนี่ไงเปิดได้แล้ว <laughs> ปฏิโถ นี่ไงได้คิดตันแล้ว <laughs> โอ้ my god ไปไปไป let's let's go go let's go ไปกลับไปที่เดิม ไอ้ลาวาตรงนี้ เยี่ย โอ้ได้ได้แล้วเหรอ ดีมากดีมาก อ๋อนี่เราจะไปได้ไข่ อี บี อาร์ เดี๋ยวเรารอโซ่กัน เฮ้ยนี่มันชุดแก๊งแก๊งไอ้นี่นี่หว่า เฮ้ย แก๊งอีคลิปแก๊งอีคลิป ไป สู่ความเวิ้งว้างกันดีกว่าอันไกลโพ้น เฮ้ย เฮ้ย นี่ เยสเรามาถึงแล้ว อี บี ไอ ตรงนู้น โอ้ my god ไปเราไปเอาไข่ อี บี อาร์ ดีกว่า อยู่ไหน นี่ไง โอ้ my god จากการผ่านเวทอันแสนวาร์ปไปมา ได้มาไข่ อี บี อาร์ เฮ้ยครับเจอกัน part หน้า อ้าวกลับไปแบบเดิมเฉย